ครับ สวัสดีครับ นี่ผมก็จะมาสอนต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วผม ลืมบางอย่างไปเหมือนกันนะครับ หลายอย่างไป อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วย ครับ ต่อไป ผมจะมาอธิบายครับ ของการ ทำฐานข้อมูล นี่ครับ ฐานข้อมูลนี่ก็จะเรียงตามตรงนี้เลยนะครับ เหมือนกับว่าเป็นทรัพยากรที่เราสามารถใช้ได้ในเกมจะมีอะไรบ้าง อันแรกก็จะเป็นฮีโร่ เราสามารถกำหนดได้นะครับว่าในเกมเราจะมีฮีโร่อยู่กี่อาชีพ ครับ ผมจะเอาแค่อาชีพเดียวนะครับครับ แล้วนี่คือชื่อของฮีโร่ เราจะเปลี่ยนเป็นยังไงก็ได้ แล้วนี่คือ อาชีพ ที่เราต้องการให้ฮีโร่เป็น จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งอาชีพเนี่ย เราจะสามารถสร้างได้เอง หรือปรับเปลี่ยนยังไงก็ได้ โดยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดู และนี่คือระดับเริ่มต้นคือเลเวลไหนครับ จะให้ฮีโร่ตัวนี้เลเวลเท่าไหร่ ครับ และนี่คือเป็นการเพิ่มนะครับว่าเลเวลเราเนี่ย ถ้าขึ้น1เลเวล ขึ้น1เลเวลนะครับ ต้องใช้ค่าประสบการณ์เท่าไหร่นะครับ ครับ ว่าถึงจะขึ้นเลเวลต่อไปได้ อันนี้คือการกำหนดกราฟนะครับว่า ขึ้นเลเวลนี้จะต้องเนี่ยครับ ถ้าขึ้นเลเวลเนี้ย เราจะให้ ว่า1เลเวลจะให้พลังชีวิตอะไรเนี่ยสูงถึงเท่าไหร่ นะครับ ซึ่งจะสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบนะครับ แล้วนี่เป็นอาวุธเริ่มต้นที่ฮีโร่จะมีนะครับ ว่าจะเอาแบบไหนจะเอาอาวุธอะไรติดตัวให้ตั้งแต่ต้นเลย อันนี้คือฉากที่เราใช้ในการเดินครับ เดินไปมาไปมาครับ ผม จะใช้เป็นอันนี้แล้วกันครับ แล้วนี่คือฉากเวลา อยู่ในฉากต่างๆครับ เป็นฉากหน้าตานะครับ เราจะเอาหน้าตาแบบไหนนะครับ ลืม ครับ ผมเอานี้ ได้ใจ ครับ หลังจากนั้นนี่คือ การทำอาชีพต่างๆนะครับ เราจะทำอาชีพก็สามารถกำหนดได้เหมือนกันครับ จะให้มีกี่อาชีพแล้วแต่เรา ซึ่งผมก็เป็นนะครับ 1ครับ นะครับ ชื่ออาชีพ ตำแหน่งอะไร อันนี้คืออาวุธที่ใช้ได้ เราใช้อะไรได้บ้างนะครับ โกงเลยครับ ใช้ให้หมด มีอะไรเราใช้ได้หมด นี่ครับ และนี่คือตำแหน่ง อ้าว ไม่ใช่ นี่เครื่องป้องกันครับ หรือชุดต่างๆครับที่เราใช้ได้ และนี่คือเงื่อนไขการบาดเจ็บนะครับ เป็นการปรับว่าถ้าเกิดว่าเนี่ย damage เราจะได้รับอะไรเท่าไหร่ ครับ อันนี้คือการเกิดอาการต่างๆ และนี่คือ skill นะครับ ว่า skill เราถ้าเกิดว่าเวลเท่าไหร่จะได้ skill เท่าไหร่ครับ ผมจะปรับเลยครับ นี่ครับ เว้นเลย นี่ครับ เราก็สามารถเพิ่มทักษะตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ นี่เดี๋ยว ลองเพิ่มดู อ้าวซะงั้น เอาเป็นว่าผมพลาดเองแล้วกันครับ ครับ นี่ครับเพิ่มทักษะกดตรงนี้ครับ นะครับว่าเราสามารถกดเลือกได้นะครับว่า ระดับเท่าไหร่เราจะได้ skill อะไร นะนี่ครับผมจะให้มันได้ skill นี้ ระดับหนึ่งโอเคครับ และนี่คือทักษะครับหรือ skill ต่างๆเราสามารถ ที่จะปรับเปลี่ยนหรือสร้างได้ครับเนี่ยกำหนดได้เหมือนกันนะครับผมจะเพิ่มแล้วกันครับผมไม่อยากยุ่งอะไรกับตรงนี้มาก ครับนี่ครับเรากดตรงนี้ ชื่อทักษะ อ้าวโดนอ้าว สังั้น ชื่อทักษะนะครับแล้วนี่คือ ไอคอนนะครับของทักษะว่าจะเอาแบบไหน คำอธิบายเป้าหมาย นี่ครับ เป้าหมายเราจะให้โดนอะไรสถานะที่ได้รับจะเป็นแบบไหน ใช้เวทเท่าไหร่ความแม่นยำ ความเร็ว และภาพเคลื่อนไหว จะเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบไหนครับซึ่งเราจะปรับเปลี่ยนได้ตรงนี้ครับเป็นภาพเคลื่อนไหวหลังจากที่เราใช้ skill ที่เป็นแบบไหน ครับอันนี้คือเหตุการณ์ทั่วไปที่ใช้ก็ เราต้องสร้างเหตุการณ์ทั่วไปก่อนนะครับถึงจะกดใช้ตรงนี้ได้ ครับ นี่คือความเสียหายที่ได้รับเท่าไหร่ พลังโจมตี อันนี้คือตัวเลือกของการโจมตีจะโจมตีแบบไหนนะครับแบบ ผมจะแบบโจมตีสัมผัสแล้วกัน คุณสมบัติของการโจมตีมีแบบไหนบ้าง อันนี้ก็ลองอ่านแปลๆเลยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษอะไรมาก ผมก็เอามาเลยแล้วกัน ครับเพิ่มอาการอะไรลงไป อย่างเช่นนี้ครับติดพิษครับเราอยากให้ skill เราติดพิษแล้วก็กดเพิ่มลงไป โอเคครับ แค่นี้นะครับแล้วนี่คือ item เราสามารถสร้าง item ได้อีกนะครับโดย กำหนดได้ตรงนี้ครับเอาไวรัสอีกแล้ว ครับ นี่ครับก็เหมือนกับเมื่อกี้แหละครับเราจะให้เกิดแบบไหนบ้าง นี่ครับการฟื้นฟูยังไงหรืออะไรต่างๆนานาครับ ผมก็ไม่อยากจะทำอะไรมากแล้วครับ นี่ครับ แล้วนี่คืออาวุธนะครับก็เหมือนเดิมครับเหมือนเมื่อกี้เลย เราสามารถสร้างได้อย่างนี้นะครับเหมือนกันครับ นี่ครับอาวุธ ซึ่งอาวุธของเรานี่ก็จะ เปลี่ยนไปบ้างนะครับ พลังโจมตีของอาวุธนี่เท่าไหร่ พลังป้องกันความฉลาด อาวุธ นะครับ เราสามารถตั้งอย่างนี้นะครับ ความเร็วผมใส่หมดเลย อุ้ย500 และนี่คือเครื่องป้องกัน มันก็สร้างเหมือนอาวุธนั่นแหละครับ คล้ายๆกัน นี่ครับ ครับ ไม่โดนจุดตาย หรือเราจะทำยังไงก็ได้ครับ แล้วแต่เรา นี่ครับ อันนี้คือศัตรู กลุ่มศัตรูนี่คือ monster ที่เราจะเจอครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบครับ อย่างเมื่อกี้ผมแค้นตัวนี้มากครับ นี่ครับ พลังชีวิตสูงมาก เอาไป เวทสูง โจมตีสูง ครับ ทักษะต่างๆของ monster เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบ หรือเราจะเพิ่มเองก็ได้ครับ โดยกดตรงนี้ จะเพิ่มจะลดได้หมด นะครับ และนี่คือกลุ่มว่ากลุ่มศัตรูเราจะเจอกลุ่มศัตรูแบบไหน เหมือนที่เราเจอเมื่อกี้ครับ เมื่อกี้คือศัตรู อย่างงงครับ เมื่อกี้คือศัตรู ตรงนี้คือกลุ่มศัตรูที่เราจะเจอในแผนที่นะครับ ว่าเราจะเพิ่มศัตรูแบบไหนลงไปบ้างนี่ครับ เพิ่มลงไป ตรงนี้ลงไปด้วย อย่างนี้ครับ นี่ครับ เราจะเจอแบบไหน ครับ ตั้งชื่อกลุ่มศัตรู เหตุการณ์ฉากต่อสู้เงื่อนไขอะไรนี้ผมยังไม่ตั้งนะครับ และนี่คืออาการผิดปกติที่เราจะได้รับนะครับ ว่าอย่างเช่นครับ HK up หรือว่า เป็นอาการติดพิษอะไรต่างๆนะครับ และนี่คือภาพเคลื่อนไหวนี่ครับ ภาพเคลื่อนไหวเวลาเราจะ ใช้ในนี้เราจะให้ภาพเคลื่อนไหวเป็นยังไงบ้างนี่ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นภาพเคลื่อนไหวที่ใช้ใน skill ต่างๆบ้าง หรือว่าเราจะใช้ในเหตุการณ์อะไรบ้าง ครับ นี่คือเหตุการณ์ทั่วไปครับ มันจะเป็นการสร้างเหตุการณ์ที่เอาไว้ให้เราเลือกใช้ได้ทันทีครับ การสร้างเหตุการณ์ทั่วไปก็ใช้รูปแบบสร้างเหมือนกับการสร้างอีเวนต์ข้างนอกนั่นแหละครับ และนี่คือ ระบบต่างๆในเกมนะครับ ครับ ระบบ อันนี้ผมแนะนำว่าอย่าปรับดีกว่า เพราะผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าคืออะไร ครับ อันนี้คือ เป็นการวางครับ ยานพาหนะนะครับ นี่ครับ ชื่อก็บอกแล้วเนาะว่าเป็นยังไง นะครับ และนี่คือชื่อของเกม เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ และนี่คือดนตรีฉากเริ่มเกม เราจะเปลี่ยนเป็นแบบไหนก็ได้ จากเมื่อกี้มันเป็นอีกแบบครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น แบบมั่วแล้วกันแบบนี้ครับ และนี่คือฉากต่อสู้เขา จะเอาแบบไหน ผมก็แบบนี้ ดนตรีชนะตอนต่อสู้ อ้าว เผลอกดซะงั้น นี่ครับ ผมเอาแบบนี้ ฉากจบเกมฉากโอเวอร์เราจะทำแบบไหน กดโอเคไป นี่คือฉากนั่งเรือเล็กเวลาเราขึ้นยานพาหนะครับ เรือเล็กเรือใหญ่ จะแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ นี่คือนั่งเรือเหาะ และนี่คือ เสียงเอฟเฟกต์ ตอนเซนเซอร์นะครับ นี่ครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ หรือกดคีย์ตกลง ผมเอาเสียงนี้แล้วกัน คีย์ยกเลิก เสียงนี้ เสียงคีย์ใช้ไม่ได้จะเอาแบบไหน ครับเสียงคีย์สวมใส่ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ไหมครับผมก็ไม่อยากปรับเปลี่ยนทั้งหมดละ นะครับอันนี้คือ เป็นคล้ายกับ นี่ดิอธิบายตรงไหนต่อดี นี่คือเสียงหนีการต่อสู้กับเสียงเริ่มเข้าฉากต่อสู้นะครับเวลาเราจะเริ่มเข้าฉากหรือว่าจะหนีเราจะทำยังไง จะให้เสียงแบบไหนออกมา นี่ครับเสียงต่างๆเราสามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ครับผม ต่อไปก็จะเป็นข้อความการปรับเปลี่ยนข้อความในเกม ว่าคำว่า level เราจะให้เปลี่ยนเป็นยังไงชื่อย่อยังไงหรืออะไรยังไงนะครับ นี่ครับ อาวุธหรือหมวกหรือว่าค่าเงินอะไรต่างๆนะครับอย่างนี้ครับอย่างค่าเงินเขาให้เป็น G มาเราจะปรับเปลี่ยนเป็นยังไงเราปรับเปลี่ยนเป็น M ดูเยอะดี คำสั่งออกเกมเราจะเปลี่ยนเป็นยังไงก็ได้ครับ นี่ครับ นี่ ครับ เราก็จะเปลี่ยน ได้ตามใจชอบนะครับ เป็น ข้อความที่ขึ้นมาต่างๆครับแล้วก็ตกลง นี่ครับขอทดสอบเกมดู เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะช้านิดนึง นะครับเห็นไหมครับ เสียงต่างๆก็จะเปลี่ยนแล้ว นะครับเสียงเวลาเราเซ็นเซอร์หรือเวลาเรา เลื่อนก็จะเปลี่ยนไป แล้วตัวอักษรต่างๆก็เปลี่ยนไปด้วยครับนะครับครับพอเรากดลงก็จะเป็นเสียงนี้ครับเสียงสุนัข ครับเดินมา นี่ครับ เราเจอศัตรูเสียงก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ ครับเราเจอตัวนี้ ซึ่งเราจะสังเกตได้เห็นชัดไหมครับ ว่านี่ครับฮีโร่ จากที่มี8ก็จะเหลือแค่นี้ skill ต่างๆเราก็จะได้ตามใจชอบนะครับ นะครับ skill และที่เห็นครับจากตัวนี้เมื่อกี้คือ เป็นอะไรที่สุดยอดมากคือเป็นบอสใหญ่สุดในเกมแล้วผมเปลี่ยนใหม่ นะครับก็จะกลายเป็นตุบ ก็จะตายไปเลย ซึ่งตัวนี้ คล้ายกับว่า monster ตัวนี้อ่อนแอลงมากนะครับ ครับนะครับเราก็เจออีก นี่ครับเวลาเสียงเรานี้ผมก็เปลี่ยนใหม่ นะครับ เวลาเราคุย แล้วเรากดยกเลิกไป เสียงแมวก็ออกมาแทนอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ อ๋อแล้วต่อไปเป็นการสร้างแผนที่นะครับ การสร้างแผนที่ให้เรานี่ครับ กดตรงนี้ครับเนี่ยคลิกขวาแล้วก็จะมีคำว่าสร้างแผนที่ใหม่ลงมา ครับก็จะให้เรากำหนดว่าเราจะตั้งชื่อว่าอะไร หรือเหมือนกับการปรับเปลี่ยนแผนที่แหละครับ แล้วกดตกลงไปก็จะขึ้นแผนที่ใหม่ขึ้นมานะครับ โอเคครับวิดีโอคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ถ้าเกิดว่ามีอะไรติดขัดหรือไม่เข้าใจไงผมก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมก็ไม่เก่งเท่าไหร่ ครับ สวัสดีครับ